สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าจ้า พี่น้องจ้าก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องหลาจ้ะ อาบ่ว่าหลายใหญ่ห้างมื้อนี้สิพามากิน ยำสามสหายพี่น้อง เป็นหยังคือยำสามสหายพี่น้องอ่ะขออนุญาตด้วยจ้ะ มีกุ้ง มีหอยแครงจ้ะแล้วก็มีตีนไก่ เขาเอิ่น นี่พี่น้องเล็บมือนางเนาะพี่น้องเนาะอ่ะผักเครื่องเคียงก็จะมีผักสลัดกระแตงเนาะพี่น้องเอาบ่ว่าหลายอย่าห่างกินเลยจ้ะ มาเลยจ้ะเด้อพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็จะซดน้ำก่อนพี่น้อง อือหือ อือหือ อืมแซ่บอีพี่น้อง อือหือ หลังจากห่างหายเฮ็ดคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะ น้องหลาบ่ค่อยมีเวลาจ้ะ หอมนะพี่น้องเนาะ ใส่มือกันเลยพี่น้อง กุ้ง อืม อร่อยแซ่บ อืม หิวน้ำเลยนะพี่น้องหิวข้าว แซ่บ กุ้ง หอยแครง ตีนไก่ อืออืม
หิวน้ำเลยนะพี่น้องหิวข้าว แซ่บ กุ้ง หอยแครง ตีนไก่ อือ
แซ่บพี่น้อง หอยแครง สลัดกรอบๆ อืม อืม กรอบอีพี่น้องผักสลัดอืม อืม อืม อื้อหือ แซ่บคัก อืม ดีแห้งพี่น้อง บ่ได้กินโดนละ อืม ซดน้ำ สุดยอด พอสนุกแล้วจ้ะเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้น้องหลานเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ